พรรคก้าวไกลจะไม่ถูกยุบก็เพราะคุณทักษิณนี่แหละ คุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรได้ออกมาวิเคราะห์กรณีของการยุบพรรคก้าวไกลโดยกล่าวว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมที่สามารถกำหนดโชคชะตาทางการเมืองได้ กลุ่มอนุรักษ์นิยมกลุ่มจารีตเหล่านั้นเขากลัวใครมากที่สุดนั่นก็คือคุณทักษิณชินวัตรและเป็นศัตรูตัวฉกาจในยุคปี 2540 เศษเกิดการปฏิวัติในปี 2549 ซึ่งในวันนั้นเราจะเจอคำศัพท์ว่า ทักษิณเหลิงลมบ้างทักษิณกินรวบบ้างทักซิโนมิกบ้างคือผมก็ยืนยันว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ควรใช้กับคุณทักษิณเพราะคุณทักษิณมาจากการเลือกตั้งถูกหรือเปล่า แต่ตอนนั้นมันก็มีพฤติการหลายอย่างที่ทำให้กลุ่มจารีตเป็นกังวลในตัวคุณทักษิณไม่ว่าจะเป็นการกินรวบการใช้อำนาจบาดใหญ่หรือพฤติกรรมที่ใช้ต่อสื่อมวลชนจนกระทั่งนำมาสู่การรัฐประหารซึ่งผมคิดว่าเป็นพฤติกรรมที่เลวทรามต่ำช้าเหมือนกันเพราะว่าควรใช้การเลือกตั้งเอาชนะคุณทักษิณใช้นโยบายเพื่อสู้กับคุณทักษิณเพื่อเอาชนะคุณทักษิณแต่คนกลุ่มนั้นใจหนึ่งก็เกลียดก้าวไกลใจจะขาดใจหนึ่งก็ไม่ชอบคุณทักษิณใจจะขาดเหมือนกันถ้าเกิดว่ายุบก้าวไกลอ้าวคุณทักษิณก็ลอยตัวแล้วจะทำยังไงนี่ยังเป็นความลังเลของเขาเอาเป็นว่าณวินาทีนี้ถ้าเปรียบทักษิณเป็นธานอสกลุ่มอเวนเจอร์ที่จะสู้กับธานอสได้ก็คือก้าวไกลผมอาจจะเป็นธอร์ก็ได้คุณพิธาอาจจะเป็นไอรอนแมนถ้ายุบก้าวไกลไปก็จะเหลือแต่ธานอสคนเดียวจักรวาลนี้ก็เรียบร้อยเลยนี่เป็นวิธีคิดที่ผมได้รับมาซึ่งผมคิดว่าการเมืองมันจะเสถียรภาพ มันไม่ใช่ใครที่มีอำนาจบาดใหญ่และยืนอยู่ในสถานะที่เหนือกฎหมายแต่มันเป็นการตรวจสอบและถ่วงดุลยิ่งคุณทักษิณเบ่งกล้ามเท่าไหร่ก้าวไกลก็ยิ่งปลอดภัยเท่านั้น
Music.